กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับยามค่ำคืนนะฮะที่แสนสวยงามอย่างนี้นะวันนี้อากาศดีจริงๆนะครับ เราพามาดูหน้าร้านเราณเวลานี้นะครับนี่ครับสวยงามด้วยรถ Supercar และรถสปอร์ตหลายๆคันนะครับแล้วก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่เรากำลังอบอีกรอบหนึ่งจากจากที่สังเกตนะครับหลายๆครั้งที่ลูกค้าจะเห็นว่าทำไมอบซ้ำอบซ้อนอบเพื่อเพื่อเพื่อสร้างภาพหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ได้สร้างภาพนะครับอบเพื่อคุณภาพนะฮะเพราะว่าตอนนี้นะครับเรากำลังอบอินฟราเรดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่พรุ่งนี้เราจะมาเก็บงานกันอีกรอบหนึ่งสำหรับรถ Mercedes-Benz G หกสาม นะครับ AMG คันนี้ทำไมคันนี้ถึงทำนานกว่าคันอื่นคันนี้เป็น step super coat นะครับเพราะว่าในทุกๆ coat ที่เคลือบเข้าไปเนี่ยเราจะต้องเขาเรียกว่า recheck เช็ดแล้วเช็ดอีกดูแล้วดูอีกเพื่อให้แน่ใจว่าเอ่อ coating ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่หลงเหลือคราบมาถึงครั้งต่อไปนะเพราะฉะนั้นในการทำ super coat มีความแตกต่างความละเอียด ที่แตกต่างกับตัว coat ปกติแน่นอนนะฮะหลายๆท่านก็จะรู้ครับว่า รถที่มาทำการ super coat จะอยู่กับเราค่อนข้างนานแล้วก็เป็นรถที่เป็น special จริงๆทุกๆคันนะสำหรับคันนี้นะฮะบอกแล้วบอกอีกนะครับก็จะบอกกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเป็นคิวการอบรอบสุดท้ายนะครับของรถ Mercedes-Benz G Class นะครับเป็นรุ่น หกสาม จี หกสาม นะครับเป็นตัว AMG นะครับแพ็กเกจด้วยโอเคตอนนี้นะฮะอยู่กับเราในห้องอบอินฟราเรดนะครับขอบคุณอินฟราเรดที่มีระยะความสูงที่มากขึ้นนะครับรถไม่ได้เล็กนะครับแต่ระยะความสูงอินฟราเรดเราสามารถปรับได้ให้สูงขึ้นตามขนาดของรถยนต์นะครับทำให้ รถยนต์ไม่ว่าจะมาไซส์ไหนก็ตามสูงกว่านี้แต่อย่าเกินสามเมตรนะเข้าห้องไม่ได้ สูงกว่านี้จนถึงสามเมตรเราก็สามารถอบรถของท่านได้โดยที่ไม่ต้องมีความเสี่ยงเพราะว่ารถของท่านจะสามารถเข้าห้องนี้ได้อย่างปลอดภัยนะเพราะมีความกว้างระดับหนึ่งเพราะไม่อย่างน้อยห่างกันประมาณเมตรครึ่งนะครับ คันนี้รถคันนี้กว้างอยู่ที่ประมาณเอ่อสองเมตรสองเมตรสิบ เท่าที่จำได้นะสเปคเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกที พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเป็นคิวการรีวิวความสวยงามรอบๆคันสำหรับรถ จี หกสาม คันนี้แล้วก็จะบอกถึงสเปคต่างๆด้วยความยาวรถเท่าไหร่ฐานล้อเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่นะฮะความกว้างรถเท่าไหร่แรงม้าเท่าไหร่พรุ่งนี้เตรียมรอรับชมได้เลยก็จะเป็นไลฟ์สดเลยนะก็ไปไลฟ์สดเลยถ้าใครพลาดไลฟ์สดอันนี้ไปนะครับก็เข้าไปดู ข้อมูล หรือว่าไปดูใน YouTube ของมิกกี้ได้นะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับตอนนี้ครับรถคันนี้จะอบอันอีกหนึ่งครั้งนะฮะจะอยู่กันกันในห้องแดงๆนี้นะฮะที่เห็นณตอนนี้นะครับอุณหภูมิในห้องนี้ก็จะขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆประมาณ ห้าสิบนะครับแล้วก็เครื่องของเราก็จะตัดไปที่ตัดไปนี่เราไม่ได้จับด้วยอุณหภูมินะเราจับด้วยเวลา เพราะว่าแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างถ้าเปิดเครื่องนี้ที่เกาหลีเปิดหนึ่งชั่วโมงอุณหภูมิมันก็ไม่ได้สูงมากนะฮะ แต่บ้านเราเปิดสิบนาทีอ่ะเท่ากับเปิดหนึ่งชั่วโมงบ้านเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณที่ตัวอุณหภูมิบ้านเราด้วยนะครับไม่ได้สำคัญที่เครื่องเดี๋ยวเพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดเรื่องของเวลาในการอุณหภูมิไปไม่งั้นมันจะนานเกินไปถ้าอยู่ในมุมนี้นะถ้ามองดีๆถ้ากล้องเห็นนะจะเห็นเป็นคลื่นความร้อนเลยนะครับที่ขึ้นมานะครับพอสมควรเลยนะเดินเข้าไปใกล้ๆเลยเอาไส้กรอกไปอังๆนี่รับรองนะครับ สุกนะครับคันนี้อย่างที่ท่านเห็นนะฮะนี่ครับสวยงามมากมายทีเดียวตอนนี้จะเห็นแต่สีแดงๆไปหมดเลยนะถ้าอยากจะเห็นความเงาเดี๋ยวผมจะเปิดความเงาให้ดูระดับหนึ่งนะจะได้เห็นว่าเออรถคันนี้เงาเพียงใดนะครับก่อนที่เราจะอบอินฟราเรดอย่างนี้คือไม่ใช่ว่ารถไม่เงานะครับเห็นแดงๆอย่างนี้ไม่ใช่อำพรางอะไรนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราเปิดไฟให้ดูเปิดได้นะเพราะว่าคนละคนละ circuit กัน นี่ฮะเป็นไง เงาไหม คือจะถามว่ารถเงาไหมรถเงามากนะฮะ ด้วยความเงาของสีขาวเนี่ยคันนี้เป็นสีขาวมุก diamond นะเป็นสีขาว diamond diamond white อะไรของเขาเนี่ยเป็นสีพิเศษอีกสีหนึ่งที่เราต้องกดต้องเลือกเข้ามาส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็นสีดำ สีเทาสีดำด้านอะไรเงี้ยสีขาวตัวนี้โหเป็นรถสีขาวที่มีขนาดใหญ่เครื่องก็ใหญ่นะครับขับไปไหนใครก็เห็นจะบอกว่าเข้าห้างนี่จะเข้าได้ไหมเนี่ยสูงเมตรเก้าสิบ สองเมตรอะ เกือบสองเมตรอะสูงเมตรเก้าสิบหกอะนะครับคือถ้าไปสะพานเตี้ยๆนี่ไม่ต้องมุดเลยนะ จะบอกว่ามันสูงมากนะแล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่มีระดับสูงต่ำด้วยผมยังไม่ได้ดูข้อมูลรู้สึกมันไม่ไม่มีปรับระดับสูงต่ำแต่เป็นโช้คไฟฟ้าปรับความแข็งความนุ่มตามระดับการขับขี่ของเครื่องยนต์นะครับมันจะมีโหมดการขับขี่อยู่ทั้งหมดสี่โหมดนะฮะมี Comfort มี S แล้วก็มี S Plus และอีกอันนึงก็เป็น Individual ก็คือตัวปรับปรับปรับจูนเองนะครับก็จะมีอยู่สี่แพ็กเกจหลักๆสี่แพ็คหลักๆข้อมูลนะครับ ก็ตรงนี้ก็ได้ข้อมูลมาจากทางในอินเทอร์เน็ตนะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท Mercedes-Benz ด้วยนะครับคันนี้ เอ่อเป็นสเปค ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับ วันนี้เราไม่ได้มาพูดเรื่องสเปครถนะตอนนี้เรามาไลฟ์สดเรื่องเอ่อการอบอินฟราเรดกันอีกหนึ่งรอบเพื่อให้มีความแน่ใจนะครับกับ น้ำยาเคลือบแก้ว mega shield Mega Ceramic ตัวนี้เป็น step super coat ของเรานะฮะ สังเกตนะครับล้อก็มีความเงางามในระดับสีดำด้านที่มากมายเลยทีเดียวนะครับต้องขอขอบคุณนะฮะท่านเจ้าของรถด้วยนะครับต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดสังเกตนะผมจะไม่เดินผ่านหน้าอินฟราเรดนะเพราะว่ามันร้อนนะฮะผมจะอ้อมอินฟราเรดเอาโหร้อนจริงๆนะตอนนี้ เดี๋ยวหันกลับมาดูหน้าผมแล้วกันนะ เห็นปะ อากาศข้างนอกเย็นเจี๊ยบเลยแต่เนี้ยในเนี้ยร้อนร้อนจริงนะไม่ได้เป็นไฟล่อยุงนะอันนี้อินฟราเรดจริงๆนะครับบอกไว้ก่อนดูหน้าผมเด็เหงื่อแตกเต็มหมดเลยอันเนี้ยนะฮะจริงๆนะครับไม่ได้มีไว้เพื่อสร้าง image นะครับ ของดีๆมีไว้ใช้นะฮะไม่มีไว้โชว์และใช้ได้จริงใช้ได้ดีแล้วก็ใช้ใช้มาตลอดนะครับมันต้องมีอะไรนะครับไม่ไม่งั้นนะผมไม่มาทนร้อนอยู่อย่างนี้แน่นอนนะครับจะเปิดเดี๋ยวร้อนๆขนาดนี้ไม่ใช่การไฟฟ้าไม่ได้ให้ใช้ไฟฟรีนะครับผมต้องจ่ายตังค์มาเพื่อ สิ่งนี้นะเพราะฉะนั้นนะครับเหล่านี้มีประโยชน์กับการทำงานทั้งนั้นนะฮะสำหรับ วันนี้พอแล้วแค่นี้มิกกี้ RPM Auto Detailing กับรถ Mercedes Mercedes-Benz นะครับ G หกสาม AMG นะครับตัวโอ้โห ของเต็มอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วก็ดู รายละเอียดรอบคันกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ข้อมูลพรุ่งนี้รอฟังนะครับสำหรับคืนนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลากลับบ้านไปพักผ่อนกันต่อก่อนนะครับช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันให้ทุกคนทุกดีๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอพรกับพี่คเดชแล้วนะครับขอให้พรุ่งนี้ทุกคนเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับวันนี้มิกกี้ ลาไปก่อนผมขอออกไปข้างนอกก่อนนะครับไม่ไหวแล้ว โอเค นะครับ โอ้โหคนละโลก จะบอกโอ้อย่างเย็นนะข้างนอกนี้อย่างเย็นนะ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับไปกับความสวยงามนะครับระดับการทำงานแบบ high-end อย่างนี้ทุกๆวันไปนะครับสำหรับใครที่อยู่ฟังนะวันนี้นะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะฮะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยไร้โควิดนะครับวันนี้ยัน ที่เราจะมอบให้ กับทุกคนนะครับปลอดภัยจากโควิด รับรองถ้าทำตาม ไม่มีทางติดโรคโควิด ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ลืมเลยเห็นไหมฮะกินร้อนช้อนกู ต่างคนต่างอยู่ห่างกูสองเมตรนะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ